สวมที่ช่วยหายใจซะหน่อย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย น่าจะเป็นยาสลบหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ What? แล้วตื่นขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างมัน ลอยอยู่ข้างบนได้ไงวะน่ะนี่คุณโอเคหรือเปล่า ผมไม่โอเคเลยครับโคตรจะไม่ว้าว อะไรวะเนี่ย มันเขียนว่ามีแสงไฟเท่านั้นที่ฆ่ามันได้ เอ๊ะ cutscene นะฮะมันเป็นตัวอยู่ในห้องนั้น What คืออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นภาพเอ็กซเรย์ผู้ป่วยอะไรสักอย่างนึงฮะแล้วทำไมมีมีดปัก อยู่ตรงกระหม่อมแล้วตรงนี้มันมีภาพอะไรอยู่อะ กระต่ายเหรอ หรือว่าตัวอะไรบางอย่างเหรอตาแดงๆปะไม่รู้เหมือนกันคือกระต่ายหรือตัวสัตว์ประหลาดตาแดงๆนะฮะ นี่ฮะ มันมีเมือกขวางอยู่ ต้องเอาไฟจี้ฮะโอเค แต่ตอนนี้เขาได้แล้วนะฮะ What cutscene เหรอว้าวตัวบ้าเลยวะน่ะ What ผีเสื้อกลางคืนเหรอชิบหายกด shift เพื่อวิ่ง ทางมันปิดไม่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 เร็ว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 ว้าว